หลังจากที่เราได้ iPhone มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ชื่นชมสักหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาบอกสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือข้อมูลสำคัญใน iPhone นะครับที่เราจำเป็นจะต้องบันทึกไว้มีส่วนไหนบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม Mac Up Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 33 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลสำคัญใน iPhone ที่เราจำเป็นจะต้องบันทึกเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะลืมเรื่องนี้กันนะ ปกติแล้วนะครับเราก็จะจำ Serial ใช่ไหมครับ แล้วก็ IMEI นะครับ2อย่าง เราจะมีกล่องซึ่งมันมี Serial แล้วก็ IMEI นะครับ ก็ตรงกับเครื่องของเรานะครับ แต่มันมีข้อมูลลึกกว่านั้นนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องบันทึกเอาไว้นะครับ ผมจะให้เข้าไปดูที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ โอเคครับ เราจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จะเข้าไปที่ทั่วไปนะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับอันนี้ส่วนบนที่ผมจะแคปไว้นะ โอเคครับ แล้วก็ส่วนล่างจะเลื่อนลงไปให้สุด แล้วก็แคปส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาอธิบายให้ฟังว่ารายละเอียดของตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือโมเดลนะครับว่าเครื่องนี้เป็นของประเทศไหนนะครับถัดลงมาก็จะเป็น Serial นะครับหรือเลขประจำเครื่องครับ ตัวนี้ก็สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่คนส่วนใหญ่ลืมนึกถึงก็คือตัวนี้นะครับในบรรทัดที่เขียนว่า Wi-Fi กับ Bluetooth ครับในศัพท์ของช่างเขาจะเรียกว่า MAC Address นะครับตัวเลข 2 บรรทัดนี้นะครับจะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของ Apple นะครับสำคัญตอนที่สมมุติว่าเครื่องมีปัญหาเครื่องดับ เราจำเป็นจะต้องซ่อมตัวแม่แนนหรือ IC ที่เก็บข้อมูลหรือหน่วยความจำของเครื่อง ในส่วนนั้นเราจำเป็นจะต้องเขียน MAC Address ลงไปนะครับ ถ้า MAC Address ไม่ตรงนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถแอคเพื่อเข้าใช้งานเครื่องได้ อย่างที่เกิดปัญหาในรุ่นก่อนๆที่เราเจอปัญหากัน สิ่งนี้จึงสำคัญนะครับ ผมแนะนำให้แคปแล้วก็เก็บไว้บันทึกไว้ ส่วนล่างก็คือเลข IMEI นะครับ ทุกอย่างในหน้านี้เป็นข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดนะครับ ต้องเก็บเอาไว้นะฮะ เราจะได้ใช้ในกรณีที่เครื่องเราหายหรือเครื่องเราส่งซ่อม หลังจากส่งซ่อมเสร็จแล้วเราก็สามารถเช็คได้ว่าตรงกับข้อมูลเดิมของเราไหม เพื่อยืนยันว่าเครื่องนี้บอร์ดนี้เป็นเครื่องของเราสำคัญมากสำหรับช่าง ถ้าสมมติว่าเครื่องดับแล้วช่างซ่อมให้ติด แต่ว่าถ้าไม่มีค่า MAC Address นะครับ ค่า MAC Address ก็คือที่เขียนอยู่ตรงนี้ Wi-Fi Bluetooth ถ้าไม่มีค่าส่วนนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถแอคเพื่อเข้าหน้าปกติได้ Restore ได้นะครับ แต่ว่าก็จะอยู่แค่หน้าสวัสดีแค่นั้นเอง เท่ากับว่าเครื่องนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ก็กลายเป็นที่ทับกระดาษ ข้อมูลส่วนนี้ค่อนข้างสำคัญให้ทุกท่านที่ได้เครื่องมาใหม่ๆ ก็เก็บเอาไว้แล้วก็บันทึกเอาไว้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งาน iPhone นะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้เราทำคลิปอะไรนะครับ ก็ทักมาแจ้งนะครับ เราก็จะนำข้อมูลเพื่อมาทำคลิปพูดคุยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม